ก็ได้
ในการเลี้ยง ถามว่ามันง่ายบ่เบิ่งง่ายๆก็มันก็ง่ายเนาะผิวเผินแต่ว่ามันก็มีรายละเอียดหลายๆยิบย่อยหลายๆอย่างอยู่นะครับในเรื่องโรคเรื่องภัยในเรื่อง การวัคซีนเนาะวัคซีนพวกปากเท้าเปื่อยก็ฉีดแล้วก็ยาบำรุงแหน่
มี อ๋อ
พวกฉีดคาโตซานเนาะก็มีพื้นฐานทางการให้ยาทางฟาร์มงัวอยู่แล้วงัวผมก็ มันก็ต้องให้ยาพวกวัคซีนปากเท้าเปื่อยข้อบวมอิหยังเอาหญ้าจาก
อืม
ที่สับให้งัวเนาะมาให้แหน่หญ้าเนเปียแหน่
อืม
หญ้าที่เป็น ลูซี่แหน่หญ้าธรรมชาติแหน่
สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรผู้ สนใจอาชีพเลี้ยงแพะและ FC คนอุดรพลัดถิ่นครับ มื้อนี้คนอุดรพลัดถิ่นครับพาพี่น้องเกษตรกร มาเยี่ยมชมฟาร์มแพะ อีกฟาร์มหนึ่งเป็นมือใหม่ครับ ที่ ลงมือเลี้ยงแพะ ได้บ่หลายเดือนครับ ฟาร์มนี้เป็นฟาร์มเลี้ยงเพื่อ พัฒนาเพื่อขายสายพันธุ์ครับ ได้ข่าวว่านำเข้าแพะจากทางวิโรจน์ฟาร์มคือกันครับ เดี๋ยวผมพาไปติดตามรับชมครับ นี่ครับบรรยากาศ ฟาร์มแพะ หลังจากที่คนอุดรพลัดถิ่นบ่ได้ลงคลิปมาประมาณ1อาทิตย์เต็มครับเพราะว่าเจอปัญหาเรื่องฟ้าฝนบ่เป็นใจครับทางภาคกลาง มื้อนี้มาโซนภาคอีสานของเฮาครับ อยู่ที่บ้านหนองแสงครับตำบลหนองอ้อ อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีครับ มาสอบถามมาศึกษาเบิ่งครับเป็นมือใหม่เพิ่งเลี้ยงครับ เลี้ยงเพื่อขายสายพันธุ์ครับ มาสอบถามน้องเพิ่นเบิ่งครับเป็นเกษตรกร รุ่นใหม่ครับ สอบถามเบิ่งว่า มีแรงบันดาลใจมีแนวทางจั่งใด
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม อันนี้น้องโก้หรือ ไอ
อ๋อ
คือได้มาริเริ่มมาเลี้ยงแพะสนใจอาชีพเลี้ยงแพะ
เอาอีหลีก็ เห็นหมู่เลี้ยง
เห็นหมู่เลี้ยง
<laughs> เห็นหมู่เลี้ยง
อืม
พอดีผมก็ เฮ็ดงานประจำนำเนาะ
อืม
เฮ็ดงานประจำนำแล้วก็ อยากมีอาชีพเสริม ปกติก็เลี้ยงงัวนำ
เลี้ยงงัว
ครับเลี้ยงงัว มีฟาร์มหนูนำมีฟาร์มงัวนำ
เนี่ยครับ
ทีนี้ก็เลยสนใจ เห็นหมู่เฮ็ดงานนำกันเขาเลี้ยงแพะมันก็ น่าจะดีก็เลยลองเบิ่งนะครับ
อืม
ลองก็เลยปรึกษาทางหมู่ว่า เราจะเลี้ยงแบบ จั่งใดเลี้ยงแบบ ส่งเป็นเนื้อหรือว่าเลี้ยงแบบสายพันธุ์หรือว่าเลี้ยงแบบพัฒนาสายพันธุ์
อืม
ก็ลองศึกษาเบิ่งก็เลยลองมา10 กว่าแม่ เป็นแม่ท้องทั้งหมดนะครับที่นำเข้ามา
อืม อืม
จากบ่อยากเอ่ยชื่อเพิ่นเนาะย้านหาเพิ่นว่าให้
<chuckles>
มาแต่ทางชัยนาทนะครับเอาแพะมาแต่ทางชัยนาทซื้อแพะท้องมา
อืม อันนี้เราเริ่มมาโดนปานใดแล้วจาก เริ่มต้นตอนแรกมาฮอดปัจจุบัน
เริ่มต้นตอนแรกมาฮอดมื้อนี้ก็สิประมาณ 3-4 เดือน
อ๋อ
ประมาณนี้ครับ
เนี่ยครับ
บ่ทันได้โดนครับ
อืม
บ่ทันได้เริ่มเลี้ยงหลายแต่ อนาคตก็ว่า พอมาลองเลี้ยงเบิ่งแล้ว มันเลี้ยงง่าย
อืม
เลี้ยงง่ายกว่างัวหลายแพะ
อันนี้ติ
แม่นครับแพะ 10 ตัวนี่ กินส่ำงัวน้อยตัวเดียว <laughs> มันบ่เปลียงนะครับแต่คันเป็นงัว
อืมนี่
คาบหนึ่งมันก็หลายเนาะแต่ว่าแพะนี่ สอบ สีหญ้าสอบเดียวก็กินได้เบิดมื้อแล้วนะ
อ๋อแพะจำนวน10ตัวนี่เนาะ
แม่นครับประมาณนี้บ่กินหลาย
อืม นี่คือไอ้น้องเพิ่นนี่มีทั้งเลี้ยงงัวพันธุ์เนาะ
ครับงัวบราห์มันครับ
งัวพันธุ์เพื่อ ขายคือกันแล้วก็มีฟาร์มหนูเพิ่นก็เลยได้เลี้ยงได้หันมาเลี้ยงแพะแล้วก็เปรียบเทียบให้พี่น้องเกษตรกรเบิ่งว่าจากที่เพิ่นเลี้ยงงัวแล้วก็มาเลี้ยงแพะ
ครับ ครับ
คืออัตราการกินอาหารของแพะกับงัวนี่ คือประมาณ10ตัวนี่ ประมาณส่ำกับงัวน้อยตัวหนึ่ง <chuckles> การสิ้นเปลืองกับต้นทุนนะครับ
<laughs> ความ ต้นทุน
อืมแล้วพวกไอ้โรคภัยเราเลี้ยงมานี่มันมีหยังแหน่บ่โก้
ก็บ่ทันได้เห็นมีหยังเลยครับแต่ว่าก็มีวัคซีนเนาะวัคซีนพวกปากเท้าเปื่อยก็ฉีดแล้วก็ยาบำรุงแหน่
อืม อ๋อ
พวกฉีดคาโตซานเนาะก็มีพื้นฐานทางการให้ยาทางฟาร์มงัวอยู่แล้วงัวผมก็ มันก็ต้องให้ยาพวกวัคซีนปากเท้าเปื่อยข้อบวมอิหยังก็ว่าอันนี้ก็
อืม
ศึกษาเบิ่งมันก็คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันเนาะ
ครับยามบำรุงก็บำรุงคือกัน
อืม อ๋อ
บ่ยาก <laughs>
อ๋อเลี้ยงบ่ยากเนาะ
ครับแม่น
นี่ก็ พ่อแม่พันธุ์มาจากสายทางชัยนาทคือกันเนาะ
ชัยนาทครับ
เอาไว้เว้าง่ายๆของ พี่วิโรจน์หรือเสี่ยวิโรจน์ทาง
<laughs>
ที่
ก็บ่กล้า
ห้วยกดนั่นล่ะครับที่ผมไปถ่ายนั่นล่ะครับ
ก็บ่กล้าเอ่ยชื่อเพิ่นหาเพิ่นอันนี้นะ
<chuckles> นี่ครับ
มาแต่ทางไอ้ติดต่อผ่านทาง PM เอ้ย PW Farm ของเสี่ยอาร์ตเพิ่นเสี่ยอาร์ตเพิ่นรู้จักกันอยู่ดอกกับ
อืม อืม
ไอ้พี่โรจน์นะครับ
อืม
เพิ่นรู้จักกันเลยผ่านมาทางพุ่น
ครับ
ก็เลยลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ
เอามาแล้ว ได้ลูกได้เต้าจักตัวแล้วแพะที่เราเอามานี่
นั่นนี่ครับนั่นนี่มันออกมาขึ้นนี่
อ๋อ อ๋อนี่เป็น
นี่นะครับ
แฝดบ่
ได้แฝดคู่หนึ่งกับได้ เดียวตัวหนึ่ง
อ๋อ
นี่ครับนี่เพิ่งคลอดเมื่อคืนนี่
อ๋อนี่น้อยๆนี่ อันนี้ได้ตัวเดียวเนาะ
อันนี้ ในตัวเดียวเพิ่นออกแฝดเมื่อคืนนี่แต่ว่าแฝดเพิ่นบ่ยัง
อืม อืม
พอดีแม่เพิ่นเป็นแม่ใหม่แม่นบ่ล่ะมันเหมือนกับว่าบ่เลียลูกนะ
อืม
รกข้างไอ ออกมารกมันคาปาก เขาก็เลยบ่รอด
อืม
ครับกับตัวนี้
ออกพร้อมกันตินี่
ออกมือก้อนนี่ตัวนี้
อ๋อตัวนี้ออกมาก่อน
ครับ
เนี่ยครับ
กำลัง ให้ผลงาน กับนั่นแม่นึงกำลัง ห้นๆอยู่นั่นน่ะ
อืม นี่กำลังอันนี้ก็คือเฮ็ดเป็นคือมาตรฐานที่ฟาร์มต่างๆที่ผมพาไปถ่ายมาล่ะครับ
ครับก็แยกเอาไว้
ว่า แยกออกแม่ท้องแม่ที่คลอดแล้วครับหลังคลอด
ครับ
เนี่ยครับเป็นมาตรฐานของหลายๆฟาร์มที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นปฏิบัติกันมาครับ อันนี้ก็ รอคลอดเนาะตัวนี้เนาะ
อันนี้ล่อคอดครับ
นี่กำลังห้นๆ
<laughs>
อืมนี่ครับเป็นเกษตรกรมือใหม่เป็นเกษตรกรวัยรุ่น ไฟแรงที่จับหลายๆอย่างทั้งหนูทั้งงัวทั้งแพะ
<laughs> ลอง <laughs> ครับ
ทั้งพี่น้องเกษตรกรที่สนใจก็ อยากจะเข้ามาเบิ่งงานอยากจะมาสอบถามก็ โทรมาสอบถามได้หรือว่าอยากจะได้ทั้ง งัวหรือว่าแพะ ตอนนี้มีขายไปสายพันธุ์ของเฮานี่
หมายถึงแพะบ่ครับ
แพะ
แพะก็ ถามว่าขายบ่ก็ เนาะเลี้ยงเนาะเลี้ยงก็ขายทุกคนนั่นล่ะเนาะ
<chuckles>
<laughs> คันได้ราคากันก็ขาย
เออ
คันบ่ทันได้เฮาก็เลี้ยงไปก่อนจังซี่นะครับ
อืม
หมายถึงว่าเฮาก็ เพื่อหมุนเวียนในระบบทุนนำนะบ่ก็บ่ได้ฟิกว่าต้อง
อ่า อ่า
ถ้าปีนั้นปีนี้ยังขาย
อ่า
คันมีผู้อยากได้ได้ราคากันพอไปมาค้าขายกันได้ก็ขายนะครับ
อืมเออนี่ครับก็
<laughs>
สิถิ้มเบอร์โทรไว้ให้ติดต่อสอบถาม
ครับ
ถ้าผู้ใดสนใจทั้งงัวทั้งแพะทั้งหนู ถิ้มเบอร์โทรไว้แหน่ไอ้เจ้าของฟาร์มนี่
เบอร์โทรของวจีภูมิฟาร์มนะครับ
083ครับ
083 358
358ครับ
7859
7859ครับ
ครับมีทั้งแพะนะครับที่เป็นสายพันธุ์นะครับเกรดกับประมาณ F3 นะครับแล้วก็
F3 เนาะ
มีพอเลือดลอยคุ้มฝูงไว้นะครับ
ครับ
แล้วก็งัวอเมริกันบราห์มันเลือดลอยนะครับมีทั้งเลือดลอยทั้งลูกผสมแล้วก็งัว
อืม
F นะครับ ก็ทั้ง ฟาร์มหนูนะครับผู้ใดอยากได้หนูไปขัวไปอ้อม <laughs> ก็มีให้ผู้ใดอยากหนู มีหนูอยากได้หนูไปเลี้ยงแบบสายพันธุ์นะครับก็มีให้นะครับเร็วๆนี้นะครับทางวจีภูมิฟาร์มสิมีแผนนะครับว่าสิขยายแพะไปอยู่ใกล้ๆหม่องฟาร์มงัวเนาะ
อืม
อย่างที่อ้ายไปเห็นหม่องฟาร์มงัวหม่องนั้นล่ะว่าสิขยายออกไปพุ่นเพื่อที่จะเพราะว่าตรงนี้เป็นชุดทดลองว่าสิลองเลี้ยงแล้วก็ต่อไปก็สิ
อ่า อืม
พัฒนาเป็นอาจจะนำเขามาหลายกว่านี้นะครับอันนี้ทดลองแล้วน่าจะไปได้ดีอยู่ก็เลยว่าสิลงทุนเพิ่มในการขยายฟาร์มของฟาร์มแพะนะครับ
อืม ครับ อ่าครับ
แล้วก็ งัวนะครับฝั่งของฟาร์มงัวนะครับที่เป็นอเมริกันบราห์มันเลือดร้อยนะครับตอนนี้กำลังให้ลูกนะครับกำลังตกลูกตกยังผู้ใดสนใจนะครับมาเบิ่งแล้วก็มาจับจองได้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดโปรยานมนะครับ
อืม
ของ งัวเลือดร้อยนะครับแล้วก็หนูนะครับ อีกฟาร์มหนูนะครับฝากเพจนำแน่เพจปู่กับย่าหนูนาฟาร์มนะครับซึ่งเฮ็ดหุ้นกันกับหมู่อีกผู้นึงนะครับ
ครับ อืม
หมู่อีกผู้นึงก็กำลังวางแผนอยู่ว่า สิเป็นลักษณะว่าเปิด เป็นลูกฟาร์มนะครับเซ็นสัญญารับซื้อขึ้นนะครับอันนี้ก็กำลังสิเฮ็ดเพราะว่าตอนนี้ผมมี หนูอยู่ประมาณ200บ่อนะครับสิขยายเป็น400เพื่อที่จะเปิดรับลูกฟาร์มนะครับให้
อืม
พ่อแม่พี่น้อง พอมีรายได้เสริมนะครับแล้วก็ เอาพันธุ์จากผมไปแล้วก็ ขายลูกกลับขึ้นมาให้ผมในราคาที่การันตีกัน
อืม
นะครับอันนี้
ในราคาประกันเนาะ
ในราคาประกันครับ
นี่ครับ
คอยมาติดตามนะครับ
เดี๋ยวมีโอกาส คนอุดรพลัดถิ่นมา เยี่ยมยามทางบ้านอีก
ครับ
จะมา ถ่ายทำในรูปแบบที่ ฟาร์มสมบูรณ์ที่ว่า
ครับ
จะย้ายจะขยายอยู่ในจุดเดียวกัน
ครับ
ครับผมถ้าพี่น้องสนใจอยากมาเบิ่งงานมาได้ที่ใดเนาะ
มาได้ที่นะครับบ้านหนองแสงนะครับบ้านหนองแสงตำบลหนองอ้ออำเภอหนองวัวซอนะครับ
ครับ
ทางขึ้นตาดคานะครับเลี้ยวเข้ามาเลยคันบ่ฮู้จักก็ search คำว่า ตาดคาก็ได้นะครับหรือจะ search คำว่าปลายนาเดอะคอนเทนเนอร์ก็ได้
นั่นนะครับ
<laughs> ปลายนาเดอะคอนเทนเนอร์ก็เป็นร้านกาแฟนะครับที่แซ่บ
<laughs> นี่ฝากถึงครบวงจรครับเป็นเกษตรกรมือใหม่เป็น นัก พัฒนาเรื่องเกษตรไฟแรง
ครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งแพะงามๆทางนี้ที่จะลงตลาด อันนี้เป็นเลือดร้อย
ครับอันนี้เป็นพ่อเลือดร้อย
อืม
อันนี้ต้องขอบคุณทางBMC ข้าวบอยฟาร์มเพิ่นนะครับอยู่หน้ากลางครับเพิ่นให้ยืม <laughs> อันนี้หมู่กันครับเป็นหมู่กันเขาเลยให้ยืมพ่อพันธุ์มาให้ทับ
อืม อืมอันนี้
กับ แม่พันธุ์ชุดนี้นะครับ
อืมนี่ครับ อันนี้ประมาณ F3 สิ
ประมาณครับ
อืม อันนี้อาหารที่เฮาให้ส่วนใหญ่เป็นประเภทใดที่เป็นหลัก
แนวอยู่นี่มันก็พอมีหญ้าเนาะผมก็เอาหญ้าจาก ที่สับให้งัวเนาะมาให้แหน่หญ้าเนเปียแหน่
อืม อืม
หญ้าที่เป็น ลูซี่แหน่หญ้าธรรมชาติแหน่
อืม
แล้วก็มีโห้ยหัวอาหารปาดหน้าให้มัน
ให้หัวอาหารโรยนำเนาะ
ครับหัวอาหารโรยนำให้มันมีหอมจักหน่อยให้มันกินดีจักหน่อย
อืม
นะครับ
คือหลักๆแล้วอัตราการบริโภคการสิ้นเปลืองของแพะนี่แตกต่างกับงัวหลาย
โอ้ยหลายครับ
<laughs>
มือหนึงนี่งัวนี่3 ตันครับ แต่แพะนี่2 กระสอบ
อืมนี่นะครับ
เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่าย
อืม
รับประกันเลยว่าเลี้ยงง่าย
นี่ครับ
ผู้ใดเคยเลี้ยงงัวมาเนี่ย
ถ้าเลี้ยงงัวมานี่ก็บ่มีปัญหาเนาะ
โอ้ยสบายครับ
ไอ้เรื่องพวกแมลงพวกยุงนี่เรามีแนวป้องกันจั่งใดแหน่เนาะ
ตอนนี้เนาะก็เห็นปัญหาหนึ่งล่ะในเรื่องของยุงในเรื่องของอันนี้นี่
ทาง
ช่วงนี้ไคแน่ว่ามันเป็นหน้าหนาวมันบ่ทันได้ปานใดแต่ว่าหน้าฝนมันสิมานี่ ผมว่ามันก็สิหลายอยู่ก็เลยสิวางแผนเฮ็ดเป็นลักษณะ
มุ้ง
มุ้งเขียวเป็นด่างเขียวครอบนะครับ
อืม อา
แต่ช่วงนี้ก็บ่ปานใดหน้าหนาวมัน
ครับผม
พอไปได้อยู่
อ๋อพอไปได้เนาะ
ครับ
นี่ครับไอ้ฝากเกษตรกรครับผู้ที่สนใจผู้ที่ติดตามช่องคนอุดรพลัดถิ่นครับ ผู้ใดอยากศึกษาผู้ใดอยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปเลี้ยงก็ลองโทรมาสอบถามคุยราคากันเบิ่งครับ
ครับ
มาเบิ่งที่ฟาร์มก็ได้ที่
บ่ซื้อก็มาเบิ่งก็ได้
ครับ
มาคุยกัน
เอ่อ
ตามภาษาคนมักแพะ
<laughs> ครับ มีครบวงจรครับอยากคุยอยากถามก็เข้ามา
ครับ
ลองคุยลองถามกันเบิ่งผู้จะเลี้ยงผู้ที่สนใจเนาะครับเนาะ มื้อนี้คนอุดรพลัดถิ่นก็ขอบคุณทางที่ มอบความรู้แล้วก็พามาเบิ่งฟาร์มแพะพามาให้ข้อมูลต่างๆสำหรับเกษตรกรผู้ที่สนใจและ เกษตรกรผู้ที่สนใจจะเลี้ยงอยากลงมือ สอบถามได้ครับตามเบอร์โทรที่ถิ่มไว้ให้นะครับ
ครับในการเลี้ยง ถามว่ามันง่ายบ่เบิ่งง่ายๆก็มันก็ง่ายเนาะผิวเผินแต่ว่ามันก็มีรายละเอียดหลายๆยิบย่อยหลายๆอย่างอยู่นะครับในเรื่องโรคเรื่องภัยในเรื่อง
อืม
การดูแลมันก็มีรายละเอียดคันอยากได้ วิธีการหรือความรู้สิ่งใดที่ผมรู้เนาะผมก็สิถ่ายทอดต่อสิ่งใดผมบ่รู้ผมก็สิไปศึกษา นำหมู่นำพวกที่เพิ่นเฮ็ดมาก่อนนะครับผมก็มีหมู่มีพวกที่เฮ็ดฟาร์มเกี่ยวกับพวกนี้มาเขาก็มีประสบการณ์ดีอยู่เพิ่นก็ให้คำแนะนำนะครับสิ่งใดผมแนะนำได้ผมก็สิถ่ายทอดให้นะครับต่างแบ่งปันกันไปนะครับเพื่อพัฒนาวงการ
ครับ ครับผม
ปศุสัตว์
นี่ครับ เอาละครับมื้อนี้คนอุดรพลัดถิ่นจั่งใดก็ ขอฝากพี่น้องผู้ที่ ติดตามครับฝากกดไลก์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามว่าคลิปต่อไปคนอุดรพลัดถิ่นจะพาไปฟาร์มใดพาไปเบิ่งแพะอยู่ไสฝากกดติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับผม